วันนี้เราพาแก๊ง สามซ่า
ซ่าสาม เอ้ยเอาลง
โอเคครับลูกพี่โอ้โห ระวังระวังระวังอยู่กันห่างๆลูกอันตรายเด้อ โอเค พี่แม็กเลี้ยวซ้าย รู้จักซ้ายไหมลูก อย่าเหยียบหญ้าหญ้ามันอาจจะเป็นหนาม หลบได้หลบ หลบตรงหญ้าเป็นทาง เพราะหญ้าบางทีมันจะเป็นหนามกระสุน ไปเลย ไปเรื่อยอย่าเหยียบหญ้า เฮ้ยล้มล้มล้มระวังขา
ตั้งไม่ดี
ขาตั้งมันไม่ดีอ่ะเราต้อง
แล้วก็ไปไว้ตรงนั้น โอ้ยแต่เหม็นว่ะ แต่มันก็เหม็นไม่เป็นไรหรอกอันนี้หายใจยาก
อากาศมันโล่งอ่ะ หัดดมขี้งัวขี้ควายมั่ง เบรกเบรกเบรกระวัง
เบรกคันนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ
เบรกไปแล้วเบรกได้ไหมล่ะ โอเคไหม
ไม่ฝันละ
เยี่ยมระวังระวังด้วยระวังหลุมด้วย โอ้โห หนุกไหมล่ะ โอเคไหม
แม่งไหม
พี่แม็ก โอเคสนุกกันได้ชอบเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเบรกกันไม่อยู่ลูก ค่อยๆเลียเบรกค่อยๆเบรกค่อยๆบีบนิ้วเดียว เพราะเป็นดิสน้ำมันนิ้วเดียวพอ ใกล้น้องก็ทิ้งช่วงเบรกหน่อย ค่อยๆเบรกอย่าเบรกเร็วอย่าเบรกหนัก เดี๋ยวรถสะบัด เนี่ยดูนิ้วพ่อนี่ นิ้วเดียวค่อยๆเลียข้างนู้นไม่ต้องไปแตะมัน ข้างนู้นไม่ต้องไปบีบเบรกมัน ความเร็วไม่เยอะหรือไม่ชันมากใช้เบรกหลังเดียว เบรกหน้าคอย balance แล้วก็
อันนี้เบรกลังเหรอ
นี่เบรกหลัง ใช้ปลายนิ้วเลียเบรกไว้ อย่าไปกดหนัก ทิ้งช่วงน้องด้วยเดี๋ยวก็ตกข้างทางลูก <laughs> ไอตัวเล็ก ชนแล้วชนแล้วระวังระวังระวัง <laughs> ไอตัวเล็กหนีเหรอ
ไปเร็วๆมาไปเร็วๆไปเร็วๆมันช้าแล้ว
ไม่ต้องรีบ เปลี่ยนเกียร์ได้เปลี่ยนเกียร์นิปโป้เปลี่ยนเกียร์หน่อย ขี่ควายด้วยขี่ควายขี่ควายลบเฮ้ย <laughs> นี่ดูทางให้ดีนะอย่าเล่นนะเจ็บนะ ไปเดี๋ยวพ่อรอปอก่อนไป มาร์ค ไม่รู้ ฮัลโหลสวัสดีครับ เป็นไงรถคันนี้โอเคป่ะแม็ก พี่ปอพี่แม็ก
อะไรไป
แถวเดียวแถวเดียวค่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อย กินของหวานแล้วดิ นั่นเนี่ยใช่ใช่ ไปขี่สักรอบสองรอบไปตรงแถวนั้นน่ะแล้วก็ ให้ทางคนวิ่งเขาก่อนลูก ไม่เป็นไรตรงไหนก็ได้ ฮะ ไม่ได้ไปดิ